Good morning Yorying Online สาลินี ปันยารชุน สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาคุณไปเที่ยว South Africa โอ้โห หลายคนดีใจเลยนะคะ โอ้โห ไปเที่ยวแบบทิปๆที่แอฟริกา แค่นี้ก็ดีใจแล้วแหมนะคะ วันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณวรรษมณ วัฒโรดมนะคะ จะมาพูดคุยกับเราค่ะ แล้วก็อัปเดตสถานการณ์นะคะ ของนะคะการระบาดที่แอฟริกาด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ และที่สำคัญเราจะได้รู้เลยนะคะว่าที่แอฟริกานั้น อืมการใส่แมสของเขานะคะ มันนะคะซีเรียสขนาดไหนอ่ะพูดถึงแมสนะคะ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ จะเรียกว่าแมสหรือจะเรียกว่ามาสก์ดีนะคะ บอกได้เลยว่าเรียกได้ทั้งสองแบบไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ไม่มีผิดค่ะ เพราะเรียกแบบอเมริกันนะคะ แล้วก็เรียกแบบอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกได้สองแบบเลยไม่ต้องถกเถียงกันนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักคะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเพื่อนสาวของดิฉันคุณวรรษมณ วัฒโรดมนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะที่ดีด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ หนึ่ง ห้าสิบ ยังแจ๋ว สอง เป็นคนไทยที่ไม่กลัวชีวิตไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่ของเธอนะคะ ที่ South Africa นะคะ และล่าสุดใหม่ปัจจุบันนี้เลยทีเดียวนะคะ เธอก็ขยับสถานะขึ้นมานะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ มีช่อง Youtube เป็นของตัวเองแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องของนะคะ อัปเดตในเรื่องของโลกของแอฟริกา South Africa ให้คนไทยได้รู้ว่าจริงๆแล้วแอฟริกานั้นเป็นอย่างไรนะคะ และที่สำคัญก็คือว่านะคะ เธอเพิ่งเริ่มมาเริ่มต้นมาใช้นะคะ การเรียนรู้แบบออนไลน์นะ เพราะฉะนั้นไม่สายเกินไปค่ะ ค่อยๆกันค่ะ งมเงาะงมเงาะสนุกสนุกนะคะ ไปเริ่มต้นอะไรทำอะไรใหม่ๆ เออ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 มีเอออะเอออะบ้าง มันน่ารักแล้วมันก็สนุกดีนะคะ เพราะฉะนั้นมาเลยค่ะ เริ่มต้นกันนะคะ เอาออนไลน์มาใส่ในชีวิตเรานะคะ เพราะอีก สามสิบ ปีข้างหน้าค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง โลกมันไปทางนั้นแล้ว โลกมันไปทางนั้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ไม่ได้แล้วค่ะ มีอาจารย์ซันสถาพรวิสาขศาสตร์และคุณสารินีปัญญารชุน ตอนนี้ให้โอกาสคุณเรียนรู้ คุณต้องรีบนะคะ คุณต้องรีบเรียนรู้ค่ะ เพราะนี่คือการทำงานร่วมกัน เราอยากจะให้คุณผู้ฟังทุกคนที่วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ มาเลยค่ะ แปดหมื่น คนนะคะ ที่ดูทาง Facebook ขอให้คุณเป็นทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มาเรียนคลาสนี้ไปเถอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เราสอนแบบหมดเปลือกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ให้คุณเนี่ยนะคะ ได้เรียนรู้เพื่อนำเอาไปใช้จริงๆนะคะ ลงทุนเวลาที่คุณนะคะ working from home ตอนนี้แหละค่ะ นอกเหนือจาก Zoom เนี่ยมันบังคับให้เราต้องทำแล้ว เราจะได้เรียนรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง รู้ทุกสิ่งแล้วคุณจะได้เอาไปต่อยอดชีวิตได้นะคะ ลงทุนนะคะ สิบสี่ วันกับชีวิตของคุณนะคะ อ่า นะคะ เรียนกันนะคะ วันละบท สองบทนะคะ กับเงิน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะคะ อาจารย์ซันสถาพรวิสาขศาสตร์จะมาบอกคุณนะคะว่าคุณควรจะต้องรู้อะไรบ้างที่รู้แล้วจะรวยในวันข้างหน้าค่ะ สิบเอ็ด คอร์สออนไลน์ Facebook Google Web Sale Page TikTok ไลน์ โอ เอ ไลน์ My Shop การสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ การตัดต่อวิดีโอและภาพ เทคนิคการยิง ad เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับออนไลน์และออฟไลน์ สิ่งสำคัญในการทำโฆษณาออนไลน์ ใน Digital Marketing สองพันยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด บทเรียนออนไลน์ ครบสมบูรณ์แบบที่คุณต้องรู้ที่คุณต้องเข้าใจที่คุณต้องเป็น สอนโดยมือโปร อาจารย์สถาพรวิสาขศาสตร์ วิศวะคอมพิวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญ สอนตั้งแต่ขั้นหนึ่งจนถึง Advanced สอนเข้าใจง่าย นำไปใช้ได้ผลทันที อัปเกรดและปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว รับจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น ติดต่อรายละเอียดทางเพจด่วน Good morning คุณผู้ชมนะคะ และคุณวรรษมณ วัฒโรดมเป็นแขกรับเชิญเราอยู่ที่นี่ สวัสดีค่ะคุณหมี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะที่สปานะคะของคุณวรรษมณนะคะ อยู่ที่โจฮันเนสเบิร์กนะคะ โอ้โห นี่เยี่ยมเลย ถือว่าเป็นสปาไทยแห่งแรกนะคะของ South Africa เลยทีเดียวนะคะ กี่ปีแล้วนะคุณหมี
อืมปีนี้น่าจะเป็นปีที่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อเป็นปีที่
ปีที่สิบเจ็ด
อ๋อ เป็นปีที่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
สิบเจ็ด
โอ้เยี่ยมเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ระหว่างที่เราคุยกันนี่นะคะ Professor ดรสุภาเพ่งพิษก็ทักทายมานะคะ แม้ถ้าเกิด available จะเชิญเข้ามาในใน ไลน์ด้วยนะคะ อ่า Professor ถ้าเกิดว่า
อันนี้ก็เตรียมตัวจริงๆนะเนี่ย คุณเสรีนีคุณบอกฉันฉันเตรียมตัวพบดรสุภาในในนี้เลยนะเนี่ย
อ่า ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ ว่าตอนนี้ดรสุภาติดอยู่ ถ้าเกิดติดภารกิจ ถ้าเกิดไม่ติดภารกิจจะเชิญเข้ามาด้วยนะคะ anyway อ่ะมาคุยอัปอัปเดตกับคุณวรรษมณหน่อยนะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้เราให้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ว่าเพราะว่าหลายคนเนี่ย working from home เนี่ยหลายคนก็มีความเครียดอยู่นะคะ เรามาดูสถานการณ์นะคะ มาอัปเดตหน่อยนะ ว่าตอนนี้คุณหมีเนี่ยนะคะ ก็นะจากประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ที่ South Africa หลายสิบปีแล้วตอนนี้นะคะ แต่ตอนนี้ทั่วโลกเลยเนี่ยก็จะเจอเจอกับเรื่องของตัวปัญหานะการระบาดที่มีอยู่เนี่ยนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้สถานการณ์ที่ South Africa เป็นไงบ้างคะคุณหมีคะ
เอ่อสถานการณ์ทรงๆนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนชินกับโรคระบาด
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่มีใครเอิ่ม คือเหมือนมันมันเป็นเวลาปีปีกว่าแล้วอะแล้วทุกคนก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ชินกับการการโรคระบาดในการที่ปฏิบัติตัวหรือว่ากฎของสังคมหรือกฎกฎหมายที่ทางรัฐบาลเนี่ยประกาศไว้ เหมือนกับว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ที่มีประกาศล็อกดาวน์ world เอ่อ country wide นะคะ ล็อกดาวน์ทั่วประเทศเนี่ยเขาประกาศเลยว่าจะต้องใส่หน้ากากในที่
ค่ะ
public ใครไม่ใส่ผิดกฎหมาย
อืม
นะคะ
อ๋อ
แล้วจนมันก็จะมีเหตุการณ์ มันก็จะมีเหตุการณ์ขึ้นมาอีกว่าทำไมโรคระบาดมันเพิ่มขึ้นระลอกสอง ที่ว่าไวรัสกลายพันธุ์เนี่ย ก็ต้องมีออกกฎมาใหม่อีก
อืม
ประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็มาพูดว่าการใส่หน้ากากจะต้องปิดทั้งจมูกและปาก ก็จะให้รายละเอียดเพิ่มขึ้น ค่ะ
โอ้ นะคะ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังประเทศไทยของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเพิ่งประมาณเพิ่งประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าหรือสี่สิบแปดแถวๆเนี้ยคุณวัฒมนเขายังไม่ได้ประกาศทั่วประเทศว่าให้ใส่หน้ากากนะว่าให้ใส่ว่าให้ใส่หน้ากากแต่เมื่อวานเนี่ยเมื่อเพิ่งเมื่อวันสองวันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยที่เอ่อกรุงเทพก็ประกาศให้ใส่เหมือนกันแล้วตอนที่นายกนั่งประชุมในห้องยี่สิบกว่าท่านนะฮะยี่สิบกว่าท่านปรากฏว่านายกลืมใส่นายกก็โดนปรับด้วยแต่ก็โอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ารักที่แบบเออผู้ว่ากทมมาสั่งปรับนายกใช่ไหมหกพันบาทเออนายกก็ต้องยอมไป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 โดนปรับเพราะว่าลืมคงเป็นหนแรกเหมือนกันแล้วท่านก็นั่งประชุมไปแล้วก็ลืมก็เลยเป็นคำๆแต่ที่แอฟริกานี่เขาเป็นกฎหมายเลยทุกคนต้องรู้เลยใช่ไหมต้องใส่
ตั้งแต่เดือน
ใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วค่ะตั้งแต่ประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศ
เออ อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเวลาใส่
ถ้าในที่ public ค่ะ
อืม
คือคืออย่างตามห้างร้านค้าทุกที่เขียนว่า
อืม
เอ่อส่วนใหญ่นะคะจะรู้เลยว่า no mask no enter แต่ทีนี้เราอยู่คนเดียวไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม ใช่เพราะ
no mask no enter ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเออ no mask no enter ก็เหมือนกันเลยเออเนี่ยจริงๆต้องบอกนะท่านเจ้าสัวเนี่ยนะเออที่ที่เซเว่นเนี่ยก็ทำมาก่อนใครเลยนะไม่ใส่มาสก์ไม่ได้เข้าไม่ได้
ค่ะ
<laughs> อันดับแรกก่อนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าต้องปิดแต่เวลาใส่นี่คือต้องปิดทั้งจมูกแล้วก็ต้องปากตอนนี้ทุกคนละรู้แล้วใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่เชื้อตอนที่เชื้อกลายพันธุ์เนี่ยคุณหมีมันน่ากลัวไหมอ่ะเพราะเขาบอกว่าตอนที่มันเชื้อกลายพันธุ์เขาบอกตอนนี้คือเชื้อที่น่ากลัวคือตอนนี้ไทยกำลังโดนอยู่ที่เอ่อมาจากอวจากเชื้อของอังกฤษใช่ไหมแต่ที่กลายพันธุ์เนี่ยดรสุภาเป็นคนให้ข้อมูลนะฮะว่าที่อินเดียเนี่ย mutate คือกลายพันธุ์ไปขั้นสามแล้วตอนแอฟริกากลายพันธุ์เนี่ยเขาเอาอยู่ไหมตอนที่แอฟริกาเขากลายพันธุ์
ว้าว คืออย่างนี้ค่ะ แอฟริกาทวีปแอฟริกาเป็นทวีปสุดท้ายที่โควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดมาถึงอย่างทุกคนเนี่ยอย่างเอเชียเราเอ่อตื่นตระหนกตั้งแต่ประเทศจีนไทยเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆจีนเป็นมีความสัมพันธ์กันใกล้ชิดเนี่ยก็จะกลัวเรื่องก็จะดูแลเอ่อรักษาสถานการณ์กันได้ดีมากใช่ไหมคะแล้วก็จะไปถึงเราเนี่ยอย่างเพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมา
อืม อืม ค่ะ
เรียกอะไรเมื่อมาโป๊ะแตกเร็วๆนี้เพราะระดับผู้ใหญ่แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยชื่อเสียงดีมากในการที่รักษาสถานการณ์หรือเรื่องไฮจีนทั้งหลายแหล่ใช่ไหมคะแต่แอฟริกาใต้เป็นประเทศสุดท้ายเพราะช่วงที่เป็นครั้งแรกๆเลยเนี่ยมียังอยู่ยุโรปเข้าประเทศแทบไม่ทัน
อืม อืม อืมอืม ค่ะ
นะเข้าประเทศแทบไม่ทันนะเขาปิดประเทศเลยปิดประเทศเลย
อืม อืม
ห้ามเข้าออกนะคะ
อืม
แล้วก็
อืมอืม
ก็เขาก็พยายามซึ่งคนที่เอาเชื้อมาแพร่เนี่ยไปอิตาลีมาไปยุโรปมานะคะก็แบบว่า
อืม อืม
trace back กลับไปอันนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเขาประกาศว่า
อืม
ปิดทั่วประเทศเนี่ยแล้วก็ถ้าออกที่ Public ก็ต้องใส่หน้ากากใครไม่ใส่หน้ากากผิดกฎหมายแต่พอพอระยะเวลาพอมันนานไปเนี่ยคนมันเริ่มชินอ่ะมันก็
อืม อืม
ใส่เปิดจมูกแล้วก็ผ้าปิดปาก มันก็จะมี
อืม
เอ่อเขาเรียกอะไรคะเอ่อเชื้อนี่มันก็เพิ่มขึ้นโรคระบาดนี่ก็เพิ่มขึ้นตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดทีนี้เนี่ยมันกลายเลยเป็นว่าประธานาธิบดีต้องให้ข้อมูลว่า
อืม อืม
เออจะต้องปิดทั้งปากและจมูกในที่ public ใช่ไหมคะ
อ่า
นะ
ค่ะ อ่านะคะอันนั้นก็
ก็คืออย่าลืมว่าอย่างคุณสารินีก็ทราบแล้วว่าการศึกษาของประเทศนี้เนี่ยมันฟ้ากับเหวหรือว่าฐานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจนก็จนมากๆ น้ำก็จะ
อืม
ลำบากในที่ที่คับขันยิ่งกว่าสลัมสลัมมันซึ่งมันเป็น
อืม
ประชาชนจำนวนมาก ในขณะที่แก๊ปมันเยอะเนี่ยถึงจะว่าให้รักษาไฮจีนแบบนั้นอย่างนี้เนี่ย
อืม อืม
น้ำก็ไม่มีล้างมือ เพราะฉะนั้นเนี่ย government เนี่ยต้องทำงานหนักในการที่จะ
อืม
ในการแพร่กระจายในการที่จะไปให้ข้อมูลหรือว่าส่งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
อืม
ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยรับเชื้อมาประเทศถูกเป็นประเทศหลังๆจากที่เขารับกันไปทั่วแล้วทั้งทั้งยุโรปทั้งเอเชียใครต่อใครเนี่ยอเมริการับเละกันไปละแอฟริกาใต้สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่ายอดมันพุ่งขึ้นเร็วเพราะเนื่องจากว่าคนจนที่ทางรัฐบาลเข้าไปไม่ถึงเนี่ย
อืม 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 อืม
เขาไม่รู้จะรักษาสุขภาพหรือว่าสุขอนามัยอย่างไร
อืม
เนื่องจากน้ำไม่ถึงไฟไม่ถึงอันนี้คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม โอ้
นะคะค่ะ
เออ ค่ะ
และช่วงที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นช่วง
นะคะ
มีนาเมื่อปีที่แล้ว มีนาปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นช่วงที่ยังไม่มันยังไม่หนาว พอช่วงหนาวเนี่ยมันเริ่มเดือนจูนตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย อันนั้นเนี่ยเขาสั่งล็อกดาวน์ก็คือว่าคนออกคือร้านปิดหมด ใช้คนออกไปนอกบ้านได้นี่เฉพาะไป pharmacy นะคะเป็นร้านอาหารปิดหมดนะคะ แล้วก็ take away เพิ่งมาเปิดทีหลังบ้าง
อืม
พวก grocery supermarket เนี่ยเปิด แล้วก็จะมีเคอร์ฟิวซึ่งใครออกไปนอกบ้านเนี่ยตำรวจก็จับนะคะถูกต้องอันนั้นคือล็อกดาวน์ดุมากสามเดือนแรกเนี่ยออกจากนอกบ้านแล้วก็ขยับมาว่าออกได้เกินไม่เกินกี่กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกไปวิ่งได้
อืม
วันแรกที่ประกาศออกไปวิ่งออกไปออกกำลังกายได้เนี่ยโอ้โหแบบคนเต็มถนนเลย
อืม
ก็เหมือนกับอั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
อย่างพอรอบสองที่ติดเนี่ยมันกลายเป็นกลายพันธุ์ใช่ไหมคะ ซึ่งซึ่ง คนในประเทศนี่เหมือนกับชินแล้วอะอย่างบางที่เนี่ยอ่ะเวลามันคือมันเป็นพอเขาประกาศว่าโอเคร้านอาหารเปิดได้ คือช่วงก่อนหน้านั้นที่ที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยปิดเนี่ยสามเดือนเลยนะคะสามเดือนเนี่ยร้านพวกการให้บริการช่างทำผมร้านนวดสปาร้านปิดหมดนะคะคาเฟ่ทุกอย่างปิดหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดอาการอั้นแล้วคนเนี่ยคือมันมีความลำบากในการทำมาหากินมันก็จะมีคนเหมือนกับไปร้องเรียนเป็นแสนๆคนนะซึ่งประธานาธิบดีจะต้องมามาประมาณเดือน
อืม อืม
June นะเขาก็มาเริ่มประกาศเอ่อมาผ่อนคลายเดือน July ว่าโอเคผ่อนคลายนิดหน่อยร้านเสริมสวยเนี่ยเปิดได้เพราะว่า
อืม
ผู้ที่หารายได้เนี่ยหัวหน้าครอบครัวส่วนใหญ่เนี่ย แสนกว่าครอบครัวเป็นแสนแสนครอบครัวเนี่ยทำเป็นอ่าเป็น
อืม
beauty เป็น beauty therapist เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นคนมันจะอยู่ไม่ได้เพราะไม่มีรายได้ก็เลยเปิดแต่จะต้องมีกฎหมายห้ามว่าจะต้องมี
อืม
ติดป้ายว่าข้างหน้าว่าเหมือนถ้ากับร้านนวดเนี่ยจะต้องใส่แมสทั้งคนนวดและคนไม่ถูกและคนถูกนวดทั้ง therapist และคนถูกนวดนะคะจะต้องมีการฆ่าเชื้อมี
อืม อืม
sanitizer หรือร้านอาหารหรือทุกที่ที่เป็นที่สาธารณะเนี่ยไม่ว่าเป็น grocery หรือเป็น supermarket เนี่ยจะบอกเลยว่า no mask no enter อันนี้คือเป็นเป็นเวลาปีแล้วที่เราเคยชินกับการที่ว่า
อืม อืม
ถ้าออกไปนอกบ้านเนี่ยต้องมีหน้ากากไม่งั้นผิดกฎหมายไม่งั้นตำรวจจับ
อืม
นั่นถูกปรับอะไรเงี้ยค่ะอันเป็นเรื่องปกติของเราแล้วอะ
นะคะ
ค่ะเหมือนในรถมีเนี่ยมันจะต้องมีหน้ากากไว้หลายๆอันเพราะ
อ่า
เผื่อลืมหรือว่าเผื่อขาดหรืออะไรประมาณนี้ค่ะก็จะก็จะเป็นแนวนี้
อืม ค่ะ แล้วก็ที่อย่างที่ที่ที่ South Africa เนี่ยคือกล้องมันดุด้วยใช่ไหมคุณหมีกล้องมีทุกที่ใช่ป่ะ <laughs> ใช่ไหมเออกล้องมันคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคือว่าเขาไม่มีตำรวจยืนอย่างเดียวนะก็มีกล้องคือกล้องเนี่ยมันดุเออเพราะผ่านตรงไหนมาปุ๊บเนี่ยมันส่งมาถึงบ้านเช่นเดียวกันไฟล์ก็คือส่งไปถึงบ้านเหมือนกันเลยทีเดียวเนาะใช่ไหม
แต่มันเอออันนั้นมันคือการขับรถนะ speed limit นี่ถูกมากนะเคยโดนปรับแบบว่าหัวร่วมปลูกมอเตอร์ไซค์แต่กำลังจะบอกว่าที่ที่
เออ ค่ะ ค่ะ
South Africa เนี่ยมันจะมีแบบหลายระดับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่
อืม
strict ก็ strict มากถ้าไปอยู่ในกลุ่มคนขาวหรือใน
อืม
community คนขาวเนี่ยเขาจะฟ้องเลยหรือเขาจะสอดส่องเหมือนอย่างอย่างบ้านหมีที่เคปทาวน์เนี่ยนะคะเขาจะมี WhatsApp group ซึ่งคอยสอดส่องว่าอย่างช่วงที่ล็อกดาวน์เนี่ยห้ามช่างมาทำอะไรที่บ้านห้ามคนนอกออกจากบ้านออกมาได้ยังไงนอกจากเป็นหน่วยเคลื่อนที่แเขาอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดมีอะไรขึ้นเนี่ยมีใครเข้ามาในบ้านเขาจะส่ง
อืม อืม โอ้โห
WhatsApp group คือคือตรวจตาความตรวจตรวจความผิดของชาวบ้านอ่ะเขาจะเป็นแบบนั้นนะคะห้ามเอาหมาออกมาเดิน
อืม โอ้โห
ห้ามพาหมาใครมีสัตว์เลี้ยงก็ห้ามเอาหมามาเดินแต่ถ้าในชุมชนคนดำเขาจะแบบว่า
เออ อืม
มันก็มันก็จะแบบว่ามันคือช่วงแรกตำรวจก็จะโหดต้องใช้ทหารเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะคะมันก็จะมีการทุบทุบอันนี้ข่าวมันออกไปทั่วโลกเยอะ
โอ้โห
ซึ่งบางทีข่าวไม่จริงเนี่ยเป็นข่าวจากบางบางบางหน่วยงานซึ่งเราไปเจอมาเพราะเราก็เป็นคนส่งข่าวเหมือนกันนะคะเราก็มีความรู้สึกเฮ้ยแบบแต่งตัวก็ไม่ใช่แล้วมันเป็นทหารอะไรก็ไม่รู้ซึ่งการแต่งกายก็ไม่ใช่กับคนที่เป็นผิวดำแต่ทีนี้กำลังจะบอกว่าสองมาตรฐานเพราะว่ามันมีการทุบตีกันพอทุบตีที่ไม่ยอมไม่ทุบตีที่ไม่ได้ใส่หน้ากากมันก็เลยเป็นข่าวพอเป็นข่าวเยอะเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับจะต้องละมุนละม่อม
เออ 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 เออ
กับคนดำที่ไม่ใส่หน้ากาก
อืม
นะคะเวลาออก public อะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นเนี่ยเนี่ยแอลกอฮอล์ห้ามขายเลยนะคะสามสี่เดือนนี่คนลง้แดงเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม โอ ลงแดงเลย <laughs>
บอกให้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่ง
เออ
มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยสามีก็เป็น เอ่อเป็นบริษัทใหญ่ในการที่เอา import เอ่อในเป็น ซี อี โอ ของการขายแอลกอฮอล์ทั้งหลายทั้งเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็น ก็เป็น liqueur ทั้งหลายอะไรเข้ามาเนี่ยโรงงานเจ๊งนะคะจนมันทำการแบบว่าบุกบุกบุกปล้น
อืมค่ะ โอ้โห
แล้วก็จนเขาเลิกโดนเลิกจ้างเพราะว่าไม่มีงานอะ แล้วก็แล้วก็ก่อนก่อนที่ก่อนก่อนหน้าที่ก็จะมีการประกาศเอ่อพอประกาศล็อกดาวน์ปกติไม่กี่วันเนี่ย
อืม
คือคือถูกปล้นถูกถูกปล้นเข้าไปเอาไอ้ของพวกนี้ออกมา
อืม
ซึ่งมันเป็นการซึ่งแบบว่ามันเป็นการทรมานนะอย่างแต่อย่างเรานี่เราไม่มีปัญหาเพราะว่าหนูคือ
อืม
เราเป็นคนอยู่กับคนไม่เยอะแล้วก็ช่วงที่ก่อนก่อนเอ่อเราเป็นคนมีเครื่องดื่มที่บ้านอยู่แล้วก็มีบ้างอะแล้วเราเชื่อไหมที่คุณแล้ว
สต็อกไว้แล้วสต็อกไว้แล้วอืมใช่
ก็หาใช่ค่ะเหมือนกับว่าพอช่วงรัฐประกาศแล้วอ้าวร้าน
<laughs>
liqueur เปิดได้ร้าน
เออ
ร้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เปิดได้คนไปยืนรอกันแบบสามสี่ชั่วโมงอะรอเข้าซื้ออะ
อ๋อโอเค
คุณเข้าใจไหมว่าคนแบบขนาดนั้นอะแบบบางคนก็แบบแต่แอฟริกันไม่บอกนะคะอะไรก็แบบ
เออ เออ
ความที่รอนานก็เต้นไปอะไรไปคือจะเป็นข่าวอีกเหมือนกันแบบความรู้สึกว่าคนมันก็บันเทิงได้คนแอฟริกาก็มีความสุขก็เป็นคนแบบชอบมีความสุข
เออ เออ เออ
ในแต่ละวันอยู่แล้วคุณไม่ไม่ได้เน้นเรื่องงานหรือว่าเนี่ย
เออ ค่ะ เออไม่ที่
ไม่เหมือนคนเอเชียที่แบบ active ในการทำงาน
ที่ ที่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 ขำเนี่ยคือไม่ใช่อะไรรู้ป่ะเหมือนนึกถึงภาพตอนที่แบบว่า Superstore ที่เมืองไทยพอออกจะล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหตอนแรกแบบว่าคนเฉยๆนะคนก็แห่กันไปซื้อ liqueur กันเนี่ยกลับมาบ้านตุนเอาไว้เหมือนกันเลยคนบอกอุ้ยตอนแรกบอกว่าเอ้ย social distance social distance เขาบอกว่าจะล็อกดาวน์จะปิดขายเรื่องของแบบว่าแอลกอฮอล์เนี่ยโอ้ทุกคนพุ่งไปที่เดียวกันเลยแล้วก็ซื้อกลับมาไม่กินก็ขอซื้อเอาไว้ก่อนเออแบบนั้นเป็นต้นตอนที่ประเทศไทยก็เลยก็เลยขำเออใช่ไหมแต่นี่คือที่
ใช่ใช่ แต่ที่ ที่ที่มันล็อกดาวน์หลายรอบนะ ที่ที่ที่เนี่ยล็อกดาวน์แล้วก็สั่งสั่งสั่งปิดร้านแอลกอฮอล์หลายรอบแล้วนะคะอย่างอย่างล่าสุดนี่เลยพูดล่าสุดนี่เลยอีสเตอร์เนี่ยทุกคนนี่จะกลัวมากมีความรู้สึกเฮ้ยจะประกาศห้ามซื้อแอลกอฮอล์อีกหรือเปล่าคนมีตังค์ที่มีปัญหาซื้อมาตุนแต่คนที่ไม่มีสตางค์เยอะๆเนี่ยในการจัดสรรรายจ่ายแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะมาซื้อสต็อกไว้ไม่ได้เยอะถูกไหมคะก็จะกลัวว่า
แต่ที่ที่ เหรอแต่ เออ ค่ะ อืม เออ เออ อืมอืม
ทุกวันหยุดยาวเนี่ยรัฐบาลจะมีประกาศอาจจะบอกว่าเออ
อืม อืม
อีกสองวันหรือวันก่อนหน้า เทศกาลทั้งหลายประธานาธิบดีประธานาธิบดีจากรามาโพซาจะมาพูดเนี่ยทุกคนก็เอาละจะต้องรีบไปตุนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะกลัวโดน
อืม
เพราะว่ากลัวโดนสั่งล็อกดาวน์ซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้นจริงๆประมาณนั้นทีนี้ล่าสุดอย่างอีสเตอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อก็จะมันจะกลายเป็นว่าในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เขาไม่เขาแค่ประกาศเอ่อประกาศว่าห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยสามสี่วันเท่านั้นเพราะไม่งั้นเนี่ยโหเจอแบบน่วมใช่ไหมเพราะว่าคนก็จะบ่นกัน
<laughs> เออ เออ อืม
เพราะอย่าลืมว่า
อืม
เซลล์เอาเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยนะคะเอ่อไวน์เนี่ยเขาบอกเลยบริษัทไวน์เนี่ยขายดีเนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่แบบว่าประเทศแอฟริกาใต้เป็นที่บริโภค
อืม อืม
consume เรื่องแอลกอฮอล์นี่หนึ่งในเยอะที่สุดในโลกนะคะ
อืม อ๋อเหรอโอ้ย
เพราะฉะนั้นการดื่ม ใช่
เออแต่ต้องบอกคุณผู้ชมให้ฟัง
เป็นเป็นเป็นเครื่องดื่มประจำบ้านอะ เครื่องดื่มประจำบ้านแล้ว
ไวน์เหรอไวน์ใช่ไหมฮะไวน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ เราระดับก็ไวน์ที่มีอะไรระดับก็จะมีแบบมีมันก็มีแต่คออย่างสมมติว่า let's say ว่าเคปทาวน์เป็นเมืองไวน์เนี่ยทุกคนก็ดื่มไวน์หมดนึกออกไหมฮะทุกมื้ออาหารจะต้องมีไวน์ตั้งโต๊ะเหมือนคน
อืม เหมือนยุโรป
เหมือนคนที่จะดื่มจะต้องมีโค้กทุกมื้ออะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ
ประมาณนั้นนะ
ค่ะค่ะค่ะก็ต้องบอกคุณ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 ผู้ชมคุณผู้ฟังก็คงทราบนะว่า Why เอ่อ South Africa นี่ก็ถือว่าเป็นเป็น New World นะเป็น Wine New World
เบสนะแต่เป็น ใช่
แต่ว่าต้องบอกเลยว่า โอ้โห the best นะทั้ง quality แล้วก็ราคา ราคาแบบ โอ้โห ไวน์ไม่ถึงร้อยบาทเนี่ยก็กินไวน์ได้ใช่ไหมคุณหมี
แต่คืออย่างนี้ค่ะคือด้วยค่าของเงินเนี่ยด้วยค่าของเงินเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแต่คนประเทศนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าเขาราคาโอเคของเขาจากเงินที่หมีมาใหม่ๆเนี่ยหกเจ็ดบาทเนี่ยเจ็ดบาทเจ็ดบาทคือหนึ่งหนึ่งแรนคือเจ็ดบาทตอนนี้เหลือสองบาทแต่คนที่นี่ก็คือยังใช้เงินแรนเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มารู้ค่าเงินตกไม่ตก
อืม อืม ค่ะ เออ
แต่ว่า
อืม
คนเราที่เราอยู่สองประเทศเนี่ยเราจะรู้เฮ้ยแต่นี่มันถูกจังเลยของยิ่งซื้อน่าน่าน่าใช้น่าถูกถูกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืมเพราะเราเพราะเราเปรียบเทียบไปเนาะ
คนประเทศนี้ ถ้าเราเปรียบเทียบเออเหมือนยุโรปเนี่ยเขายังมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยแบบ
เออ ค่ะ
โอ้โหแบบ ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์แบบเลิศหรูอลังการก็อย่างเราเนี่ยเรากลายเป็นว่าเราใช้ไลฟ์สไตล์แบบนี้กลับไปใช้เมืองไทยมันแพงกว่าเพราะแต่ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ย
เออ เออถูก มากอืม
เราคือคือถูกแต่นี่ถูกกว่าไม่เยอะแล้วเพราะมันเหลือแค่สองบาทแต่ก่อนถ้าหกบาทเจ็ดบาทเราเฮ้ยเราก็หนึ่งในแบบเฮ้ยเราก็แบบโอเคนะอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อืม อืม
คือใช้สบายประมาณเพราะเราหาได้ที่นี่ด้วยหาเงินได้ที่นี่ด้วย
อืม ค่ะ นะคะ โอเคเยี่ยมเลยค่ะ
ประมาณนี้
ตตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยคุณวรรษมณก็วันนี้ได้มาคุยคุณผู้ชมผู้ฟังเพราะว่านี้ชวนคุยอัปเดต industry ไปก่อนนะแต่ตอนนี้เนี่ยนะเป็นเวอร์ชันใหม่ของคุณวรรษมณตอนนี้คุณวรรษมณเนี่ยนะคะก็นะเริ่มทำรายการเนาะแต่ก่อนคุณวรรษมณก็จะเป็นตัว ส่งข่าวให้กับ หน้าในที่ไทยรัฐนะคะคือคนไทยในต่างแดนแต่ตอนนี้เนี่ยมีช่องนะคะ YouTube อ่านะคะแล้วก็ Facebook เนี่ยนะคะก็จะได้ชมนะอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจจากเอ่อจาก South Africa เป็นไงคุณหมีพอเริ่มต้นทำแล้วรู้สึกเป็นไงสนุกไหมฮะ
ก็สนุกนะเป็นเรื่องยากเพราะพูดจริงๆว่าตัวเองนี่ไม่ใช่ตัวเอ่ม ส่วนตัวได้เป็นคนเก็บตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ถูกถ่ายรายการตลอดเราไม่เคยไม่ไม่คนจะต้องไปถ่ายชาวบ้านเขา
ค่ะ
ก็คือจะเป็นอย่างนั้นแล้วดิฉันไม่มีความมาดมั่นเหมือนคุณสุรินีนะคะก็ฉันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ
เออค่ะ ค่ะ <laughs>
เราจะต้องไปถ่ายคนอื่นแล้วอะไรประมาณเนี้ยมันก็แต่ความที่เราเรานั่งคิดว่าเราเป็นคนที่มีคอนเทนต์เยอะมากคือไลฟ์สไตล์หรือ
เออ ค่ะ ค่ะ
activity ของเราเนี่ย คือมันมากซะจนแบบอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นเขาได้ได้รับรู้บ้างแล้วก็อย่างบางคนไปเราเห็นสัมภาษณ์ในมาเที่ยวแอฟริกาใต้แล้วกลับไปสัมภาษณ์เนี่ยด้วยความฉาบฉวยของเขาเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆว่า
อืม ค่ะ
มันเป็นประเทศนี้เป็นยังไงเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะบอกว่าไม่ใช่อย่างที่คุณบอกคุณไม่ใช่หรือคนเวลาสัมภาษณ์รายการหนึ่งเนี่ยมีเด็กคนหนึ่งไปสัมเด็กผู้ชายคนหนึ่งไปมาบอกไปสัมภาษณ์รายการดังอันหนึ่งจะบอกว่าเอิ่มเขาเห็นคนเอเชียเป็นคนผิวขาวไม่ใช่ค่ะ
ลึกๆเออถูก อืม เออ ค่ะ จะถูกปล้น อืม
คนเอเชียก็คือเป็นผิวเหลืองไม่ใช่ผิวขาวค่ะ
อืม อืม
เขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ถือว่าคนเอเชียเขาไม่ได้ไม่ได้ถือนับเกรดว่าเราจะดีเหมือนคนพวกนี้มันยังมี
อืม
racism อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่คุณไปเดินในดง
อืม
ดงแบบเถื่อนๆอะซึ่งคุณไม่น่าไปเดินอะว่าแล้วคือคุณให้ข้อมูลผิดๆไปอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเป็นอย่างนี้อยากจะให้ข้อมูลที่ให้รายละเอียดมากกว่านี้ให้คนรู้จักแอฟริกาใต้มากกว่านี้คือไม่ได้บอกว่าประเทศนี้
อืม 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 เออ
มีแง่มุมดีตลอดมันมีมุมมืดด้วยแต่
อืม
คุณไม่ควรจะไปอยู่ที่มุมมืดใช่ไหมคะคุณไม่ควรจะไปอยู่ในถิ่น
อืม
area ซึ่งคุณไม่ควรจะไป
อืม
เป็นอย่างนั้นนะคะคืออยากจะเลยจะนำเสนอในส่วนนี้
ค่ะ เออ
อืม
อืมค่ะก็จริงๆนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็เป็นการบอกว่าก็ดีจะทำให้คือหนึ่งคนเนี่ยนะเราเนี่ยตอนนี้คือคนที่อยู่ในประเทศไทยหลายคนก็แบบว่าเออมันก็มีความเครียดของมันอยู่นะแต่ว่าพอได้คุยเนี่ยนะพอได้คุยกับคุณวรรษมนเนี่ยคุณจะได้เห็นว่าเอ้ยมันก็มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งในโลกที่บางทีมันอาจจะเป็น opportunity หรือเป็นโอกาสหรือบางทีก็บอกเฮ้ยคนที่ประเทศอื่นๆเขาก็โดนอุปสรรคและปัญหาเนี่ยด้วยเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีมุมในเรื่องของ culture ในเรื่องของการผจญภัยเนี่ยเออให้แบบว่าได้มารู้แล้วก็สนุกกัน และคุณหมีก็แบบเป็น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 ดาราเป็นผู้ประกาศข่าวมาอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหคอนเทนต์ที่คุณวรรษมนก็ทำเนี่ยถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเอ่อนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะผลงานขนาดเจ้าตัวแบบว่าเจ้าตัวก็เป็น
อ๋อขอบคุณค่ะ
perfectionist สิแหมทำอะไรก็แบบว่าต้องแบบว่า perfect ก็เลยแบบว่ายังอาจจะไม่ค่อยพอใจแต่ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะเดี๋ยวจะอาทิตย์หน้าจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ขอบคุณมากค่ะ แหมให้กูรูมาชมขนาดนี้
เอ่อจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อ่านะจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ได้ได้ลองดูผลงานคือจริงๆจะบอกจะบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าเนี่ยขนาดวัยคุณหมีวัยเราเนี่ยเรามาเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอ่ะถึงแม้ว่าตอนแรกมันอาจจะยุ่งยากสักหน่อยถูกไหมคุณหมีทุกคนก็จะเจอปัญหาแบบเดียวกันใช่ไหมเออ
ถูกต้อง ถูกต้อง อันนี้ต้องต้องบอกว่าขอบคุณคุณสันนี่นะคะความที่รู้จักตั้งแต่เด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ทำยังไงอะจะเริ่มยังไงจะทำไงคือไม่รู้อะไรเลยคือเป็นคนที่
อืม ค่ะ
พูดจริงๆว่าเป็นคนเรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นคนไม่ได้สนใจดู YouTube ก็ดูปุ๊บปั๊บเป็นคนที่ไม่ค่อยเพราะมีงานทำเยอะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้เป็นเรื่องโซเชียลมีเดียแต่ว่าเราต้องมีบ้างเพื่อเราจะรู้ว่าสังคมมันเปลี่ยนไปก็ต้องไปขอแนะนำคุณสันนิดิฉันจะเริ่มยังไงดีจะทำยังไงดีซื้ออุปกรณ์ยังไงดีก็จะต้องขอคำแนะนำมันนะคะจากจากเรายังโชคดีที่มีเพื่อนอยู่ในวงการก็จะให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 เยี่ยมเลยใช่ไหม แม่ ค่ะ เออ ค่ะเพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกไปเพราะว่า
ค่ะ มันก็จะมีคุยกับคุณสฤณีไปชวน ค่ะคุยกับคุณแมนว่าท่านอยู่เนี่ยพี่หมีต้องทำอย่างนี้อ่ะคุณสฤณีบอกเธอต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นเราก็อ่ะฟังไปอันนี้ feedback มาหน่อยฉันทำไงอันนี้ยังไม่ดีนะปรับปรุงนะอันนี้ใช้ได้ละอะไรประมาณนี้เราก็จะรับฟัง
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะมาปุ๊บเลยคราวนี้คุณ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 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเนี่ยนะคะเราก็มาดูผลงานเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะให้คุณหมีเนี่ยนะพาไปเยี่ยมชมนะคะไร่นะแล้วคุณจะรู้ว่าไร่ฟาร์มภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าฟาร์มใช่ไหมจะได้ไปดูนะฟาร์มนะคะว่าของคนไทยนะแล้วก็ปลูกไปดูที่ว่าเขาปลูกพืชอะไรพืชไทยหรือเปล่าที่แอฟริกาจะให้คุณหมีเนี่ย
อยากให้ไปดู Amazing Amazing ค่ะ
พาไปเยี่ยมชม อ่า นะคะนะคะ
Amazing
โอเคเยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะให้กำลังใจทั้งคุณวรรษมนนะคะว่าทำต่อไปนะคุณจะได้บอกโอ้มีรายการที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยแล้วให้กำลังใจคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าเริ่มวันนี้ไม่มีสายนะคะในเรื่องของออนไลน์เริ่มเมื่ออายุห้าสิบปีก็ทำได้ด้วยเหมือนกันนะเอ๊ะคุณหมีที่คุณหมีได้ยินเสียงดิฉันชัดเจนป่ะเนี่ยเดี๋ยวนำทำไมค์ตกลงไป
ชัดเจนมากเลยค่ะชัดเจนมากเลย
<laughs> ชัดเจนมากเลยใช่ไหมโอเคเยี่ยมเลยนะคะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวเอาโอกาสหน้าจะขอเชิญคุณหมีนะคะมาพูดคุยกันต่อด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีคะ
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ สวัสดี่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะะ Learn to play learn to life นะคะ ก็แปลว่า learn นะคะ คือการเรียนรู้ through นะคะ จาก life ก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในการที่เราเรียนรู้เราไม่ได้บอกว่าบทที่หนึ่ง บทที่สองตลอด เราเรียนรู้จากชีวิต เห็นไหมคะว่าคุณวรรษมนเนี่ยนะคะ เขาทำได้ในหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เป็นดาราเป็นศิลปินทุกคนก็มีอุปสรรคและปัญหาในชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณวรรษมนเขาทำได้ในเริ่มการเริ่มต้นนะคะ การมีชีวิตออนไลน์นะคะ แล้วก็ให้ information คุณก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราช่วยกันนะคะ แล้วคนไทยจะชนะไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้แก่กันทุกวันที่นี่ค่ะ สาลินี ปันยารชุนกับยอหญิง ออนไลน์ค่ะ